ภาคที่ 2 เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเครือข่ายก็คือตามเนื้อหาหลักสูตรที่วัตถุประสงค์ที่เราเรียนนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเมื่อช่วงเช้าเนี่ย เราก็พูดถึงการแก้ปัญหาเครือข่าย แต่การแก้ปัญหาเครือข่ายของช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นการแก้ปัญหาเชิง infrastructure ทั้งสิ้น ก็หมายความว่ามันก็คือคุณจะต้องเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐาน เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ เรื่องการเชื่อมต่อ แล้วก็มาพูดถึงการออกแบบนะครับ แล้วก็รวมถึงการแก้ปัญหานะครับ จริงๆก็เลยเป็นเนื้อหาที่ต่อเชื่อมตั้งแต่วันที่ 1 เข้าสู่วันที่ 2 นะครับ คราวนี้มาดูในภาคที่ 2 ของตรงนี้นี่เป็นการแก้ปัญหา ซึ่งเราก็พูดไปแล้วครับ หลักการทำงานเครือข่ายเนี่ยมันทำงานตั้งแต่ระดับ Physical เข้าไปที่ Data Link แล้วก็ไปที่ Network ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่เราคุยกันเนี่ยนะครับก็คือเรื่องการแก้ปัญหาในหัวข้อนี้ คราวนี้ในการทำเซตต่างๆ หลังจากนี้ไปเนี่ยมันเครื่อง PC ต่างๆ จะต้องมีการกำหนดพวกอะไรครับหมายเลข IP พอพูดถึงระดับแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะต้องมีการขยับขึ้นมานะครับคือคุณต้องมี IP address เพื่อจะให้แอปพลิเคชันเข้ามาใช้ ซึ่งใน Windows จะมีคำสั่งที่ใช้ในการเซตค่าแอปใน IP address โดยการใช้คำสั่ง netshell หรือบางคนอาจจะใช้เป็นอะไรครับ เป็นกราฟิก ก็แล้วแต่นะครับ มันมีทั้งกราฟิกแล้วก็มี ทั้ง command ด้วยกราฟิก หรือใช้คำสั่ง netshell นะครับ เวลาตรวจสอบค่าเราสามารถใช้คำสั่ง ipconfig นะครับ คราวนี้มาดู นะ ภาพนี้เราเคยเห็นแล้วว่าเวลาที่เราเชื่อมต่อ PC อย่างเช่นในรูปนี้ PC 3เนี่ยติดต่อกับ PC 4มันจะต้องมีการ PC 3 PC 4จากวันที่เมื่อวานนี้ที่เราเรียนเราพบว่ามันจะมีค่า MAC address ถ้าเกิดในกรณีคุณมีการวิ่งข้ามเครือข่าย IP ข้ามเครือข่าย IP ที่เห็นนี้ คุณจะต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า router ซึ่ง router จะมีค่า routing table นะฮะ routing table เวลาที่ PC 3 ติดต่อ PC 4เนี่ย เวลาติดต่อเนี่ยมันจะทำงานที่สอดคล้องกับไอตัวอะไรครับ OSI model เพราะฉะนั้นในระดับที่ Network ผมพูดถึงระดับชั้นที่3เนี่ยนะครับ มันจะใช้หมายเลข IP ไปสอบถามที่เราเตอร์ว่าเราเตอร์รู้จักคนคนนี้หรือเปล่า ดังนั้นการที่ PC 3 ติดต่อกับเราเตอร์ได้ เวลาที่คุณจะเซตข้าม IP บนเครื่องลูกข่าย คุณจำเป็นที่ต้องเซต default gateway ก็หมายความว่าถ้าเกิด PC 3 ติดต่อกับ PC ที่อยู่ใน Network เดียวกัน ติดต่อ Network ที่อยู่ใน layer เดียวกัน มันจะไม่ต้องอาศัยเราเตอร์ มันอาศัยหลักการ broadcast คือ ARP broadcast ที่เราได้เรียนรู้กันไป มันใช้หลักการ ARP broadcast แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ PC 3 พบว่ามันติดต่อเครือข่ายต่างกัน จากที่เราเรียนในเมื่อวานนี้ ว่าถ้าเกิด Network ID มันต่างกัน มันจะอาศัยการวิ่งไปที่ อะไรครับ default gateway หรือวิ่งไปหาที่ router แล้ว router เองเนี่ยจะมีค่าค่าหนึ่งที่เรียกว่า routing table นะ routing table คราวนี้หลายคนจะรู้ไง Network นี้เหมือนกันหรือต่างกัน คุณก็ต้องมาดูรายละเอียดของการติดต่อ ซึ่งเราก็เปรียบเทียบกับ OSI model ในรูปที่เห็นนี้นะครับ ถ้าท่านใดมองไม่เห็นนี่ก็ copy สไลด์จากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเข้าไปดูในเครื่องที่เครื่องคุณโดยเฉพาะคนที่อยู่ข้างหลังๆเนี่ยนะครับ คุณจะพบว่าสังเกตนะแสดงว่ารูปนี้คือ IP คือ 192.68.1.1 ติดต่อกับ 192.68.2.1 ก็แสดงว่านี่อยู่ใน network อะไรครับ ต่าง network กันเห็นไหมฮะ แสดงว่ามี PC เครื่องหนึ่งเนี่ยจะติดต่อกับ PC จุด1ไปติดต่อจากจุด2คือ 192.68.1 ติดต่อกับ 192.68.2 มันรู้ว่ามันต่างกันปุ๊บ PC เนี่ยจะใช้ default gateway เป็นตัวระบุ การที่มันใช้ default gateway มันใช้เพื่อนะครับสังเกตนะฮะ มันจะทำการติดต่อใน layer ที่ 2 โดยที่มันจะเอา MAC ของมันเองเนี่ยไปติดต่อกับ MAC ของใครครับ ของเราเตอร์ พูดง่ายคือมันจะไปหาตำแหน่งของอุปกรณ์โดยพิจารณาจาก MAC address แล้วเมื่อเราเตอร์ไปถึงปลายทางถึงเราเตอร์แล้วถึงแล้วนะฮะ มันก็พิจารณาว่าค่าที่คุณถามเมื่อกี้เนี่ยจุด2เนี่ยมันรู้จักหรือเปล่า ดังนั้นถ้าเกิดเราเตอร์ใน routing table ไม่มี network จุด2มันก็จะบอกใครครับ บอกผู้ติดต่อว่ามันไปไม่ถึง คุณเคย ping แล้วขึ้น destination unreachable พวกนี้คือปัญหาว่าอะไรครับ มันไม่รู้จักปลายทาง โอเคไหมครับนะครับ ตรวจสอบว่าเครื่องที่ติดต่อไปเลยครับ เป็นรีโมท เช่น 192.68.1.1 ทำการ ping อะไรครับ 192.68.2.1 แสดงว่าอะไรครับ เป็นการติดต่อแบบรีโมท ต้องใช้ความรู้เมื่อวานแล้ว เรารู้ว่าเป็นการติดต่อแบบรีโมท เทคนิค ที่ตรวจสอบจะต่างกัน จะใช้คำสั่งว่าอะไรครับ path ping หรือ trace เราเพื่อดูเส้นทางอะไรครับ ในการติดต่อ ใช้วิธีการแก้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ลองจำลองแล้วก็ลองเข้ามาดูต้องแยกเป็น local remote นะครับโอเคผมจะจำลองทดสอบดู ผมจะปิงจากเครื่องข้างนอกเข้ามาที่เครื่องข้างใน นะ เครื่องนี้นะครับ ARP ผมใช้คำสั่ง ARP ลบอะไรครับลบ A ดูก่อน มันดันรู้จัก 250 ผมเลย ARP ลบ D ลบทิ้งนะฮะเพื่อทดสอบ ARP ลบ A ใหม่ ไม่รู้จัก 250 แล้วนะฮะแต่มันรู้จัก broadcast คือ IP สุดท้ายมันรู้จักอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา เพราะผมบอกแล้วหมายเลข IP สุดท้ายเป็นการ broadcast ผมก็จะทำการอะไรครับ ping 10.8.21 จุดเลยครับ 250 เพราะว่าผม ping ได้เพราะอะไรครับ จริงๆผม ping ได้แสดงว่าผมเปิด firewall ไว้อยู่ แล้วปิด firewall ไว้อยู่แน่ๆเลย Windows Firewall นะครับ ผม ไม่อนุญาต exception ไม่อนุญาต แต่ถ้าเกิดคุณกำหนดแบบนี้ on ยกเว้น เรากด advanced นะผมจะไม่ให้เขาปิงนะฮะ ผมไปที่ advanced ไปที่ ICMP ผมคลิกตรงนี้ออก ไม่ให้เขา request มันมีอยู่ 11 pattern ICMP เอ๊ะ ออกสิ ติ๊กเข้าได้ ติ๊กออกไม่ได้ Restore default อ่ะ ไม่ได้ละ เลือกไฟล์ and print โอเค ผม enable ละนะ enable พอผม enable เสร็จปุ๊บ ผม ARP ลบ d ก่อนทิ้งนะฮะ ARP ลบ a ไม่มีนะฮะ ผมทำการปิง 10.8.21.250 เฮ้ย อ๋อ แสดงว่ามันถูกไฟบังคับ เข้าที่ Control Panel Windows Firewalls Advanced Setting ถูกติ๊กไว้เพราะเหตุผลคือ File and Ping นี่มันกำหนด default ผมเอาออก Restore default โอเคนะเอาใหม่ ARP ลบ b ARP ลบ a นะฮะ แล้วก็ ping อ่ะ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ พอไม่ได้แต่จริงๆแล้วกลไกมันจะมีอะไรครับ ARP ลบ a ปรากฏว่ามันยังมีอะไรครับ เนี่ยครับ มี list ของตรงนี้แสดงว่าเครื่องนี้มีเปิดอยู่ ซึ่งเมื่อวานนี้เรารู้ว่าเราสามารถ ping ARP ลบอะไรครับ s เพื่อ matching 10.8.21.250 00-0c-29-0a-fb-aa ถ้าเกิดผมใส่ MAC ผิด คุณว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณรู้ว่าคุณจะติดต่อไม่ได้ ผมก็จะทำให้ดู ผมก็ดับเบิลคลิกโปรแกรม Crane Crane Arbel โปรแกรมนี้สามารถดาวน์โหลดฟรีได้ที่ www.ox เดี๋ยวผมจะพิมพ์ผ่านให้ดูนะดาวน์โหลดได้ฟรีนะฮะ เข้าไปที่ http www.oxid.it/crane.html มันมีการอัปเดตอยู่ทุกๆเดือนนะฮะ ฟังก์ชันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอเคนะครับ คุณพิมพ์ผ่านตัวนี้คุณก็ดาวน์โหลดได้ แต่ผมทำการติดตั้งนะฮะตอนนี้อยู่เป็นอันดับหนึ่งในการทำ password crack นะฮะ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน4.9.10 next มันอาจจะใหม่กว่านี้แล้วฮะ next อย่างเดียวครับ next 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 finish install มีอยู่แล้วโอเคนะฮะโปรแกรมนี้สามารถใช้กับอะไรครับ ตัวเคสนี่คือเป็น AirPcap คือผมสามารถที่จะดักฟัง wireless เราเลยแนะนำว่าให้คุณเลิกใช้ wireless เพราะ wireless มันอะไรครับ มันไม่ secure นะไม่ secure อ่ะจริงๆแล้วผมมีอยู่แล้วผมไม่ติดตั้งนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีโปรแกรม Crane ลักษณะของโปรแกรม Crane เนี่ยเดี๋ยวสาธิตให้ดูในพฤติกรรมของโปรแกรม Crane ถ้าใครระหว่างที่คุณติดตั้งคุณก็ดูตามไปด้วยนะครับ โปรแกรม Crane เป็นโปรแกรมต้องห้าม โปรแกรมนี้นะครับ ในแค่หน้าจอแรกในแท็บแรกก่อนนะฮะแท็บแรก คือโปรแกรมนี้ได้อันดับหนึ่งเพราะว่ามันหนึ่งรวบรวม tool คือสมัยก่อนเนี่ยเราต้องใช้ tool หลายตัวในการที่จะทำการงานด้าน security ในการเจาะระบบไอ้โปรแกรม Crane เนี่ยมันรวบรวมไอ้ tool ที่กระจัดกระจายเนี่ยให้อยู่ในฟีเจอร์หนึ่งของอะไรครับของโปรแกรม Crane ตัวอย่างเช่น คุณสามารถที่จะไปดักฟัง password ของ wireless ได้ แต่คุณต้องไปซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่ง นะอุปกรณ์นั้นคือ AirPcap ผมซื้อมาแล้วตัวละ 8,000 กว่าบาท เพื่อบรรยายให้กับกองทัพบกบรรยายให้กับหลายที่ เพื่อให้เขาตระหนัก ว่าถ้าเกิดมีแฮกเกอร์เข้ามาใช้ด้วยอุปกรณ์พวกนี้ มันจะสามารถอะไรครับ ดักฟังและคุณไม่รู้ด้วย เพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่เป็น passive คือมันจะไม่ประกาศตัวเองออกมาในอะไรครับ ในวง นะ โอเคนะครับอ่ะคราวนี้มาดูเรื่องฟังก์ชันก่อน ฟังก์ชันแรกคือ protected password storage เมื่อคุณคลิกไปเสร็จปุ๊บ เป็นยังไงครับ password ต่างๆ ที่คุณเคยใช้ในเครื่องนี้ก็ถูกเปิดเผย ซึ่งเมื่อกี้เราเปิดเผย protected storage ถ้าเกิดคุณคลิกไปตรงนี้ next มันจะเป็นการ dump ข้อมูลในแรม ข้อมูลในแรม ซึ่งมันจะ dump LSA คือ Local Security Authentication ซึ่งในระบบปฏิบัติการใหม่ๆเนี่ยจะเป็นการอุดไว้แล้ว แต่ถ้าใครเขียนตรงนี้แล้วใส่รหัสผ่านตรงๆ ก็จะเสร็จ นะครับ ก็คือแสดงว่ามาตรการนี้จะต้องทำอะไร นะครับ 3. การพัฒนาระบบทั้งหมด ระบบงานให้เข้ารหัสอะไรครับ รหัสผ่าน ถึงแม้ว่าอะไรครับ ถึงแม้ว่าจะ เขาที่อยู่ในแรม คือบางคนเนี่ยรหัสผ่านเราเข้าไปในแรมเนี่ยจะถูกถอด ซึ่งเขาบอกว่าไม่ให้เก็บตรงๆ เพราะว่าถ้าเกิดมีคนเปิดตรงนี้มันเปิดเผยรหัสผ่านที่ถอด คือตอน log on เนี่ยเข้านะครับแต่ตอนอะไรครับ LSA ไม่เข้าอย่างนี้ไม่ได้ ตอนนี้แม้กระทั่งการจัดเก็บ password ในแรมก็ต้องอะไรครับ เวลา process เนี่ยก็ต้องเข้ารหัสด้วย คราวนี้มาดูต่อ ดูต่อนะครับ Wireless password ถ้าเกิดเครื่องนี้มีการเซตค่าของ wireless ต่างๆ ก็ถูกเปิดเผย พอดีนี่ไม่มี wireless ต่ออยู่ก็ไม่เป็นไร password ในพวกเบราว์เซอร์ ถ้าเกิดคุณใช้เบราว์เซอร์แล้ว on ตามที่ต่างๆ ก็จะถูกนำเสนอ password ในเมล password ในกรณีที่เป็น dial-up password ในบล็อกต่างๆของ Windows ซึ่ง Windows มันจะมีให้ใส่พวก password ในช่องต่างๆ เนี่ย ห้าม คุณลองไปคลิกเครื่องคุณบางคนจะเห็นบางคนจะไม่เห็น เพราะการเห็นไม่เห็นมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องนะ ว่าใครเคยใช้อะไรบ้าง ของผมนี่เป็นเครื่องจำลองก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อย โอเคไหมครับ เพราะนั้นนี่ฟีเจอร์เรื่องของ cache password มีใครสงสัยบ้าง แต่ละคนมีเห็นไม่เท่ากันนะฮะ เห็นไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม เราแนะนำว่าห้าม authen ผ่านเครื่องสาธารณะ เพราะมีโปรแกรมประเภทนี้อยู่ 2. เครือข่ายจะต้องทำการอะไรครับ ตัวนี้มันสามารถที่จะไปทำ null session แล้วไป get ค่ารายละเอียดของเครื่องได้ คือมัน get object ต่างๆได้ คือมันจะอาศัยฟังก์ชันที่ผ่าน null session นะ เราก็มาดูสรุปว่ายังไงนะครับ คือ 2 ก็คืออะไรครับ การใช้พวก null session วิธีการแก้ปัญหาคือควรที่จะใช้ระบบปฏิบัติการเลยครับ Windows XP บวก Service Pack 2 ขึ้นไป ไม่ควรใช้อะไรครับ ระบบปฏิบัติการ Windows 2000 หรือต่ำกว่านี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้ต่ำกว่านี้นะฮะ เพราะว่ามันสามารถจะดู null session ได้ ถ้าจะใช้ต้องทำการแต่งนะครับ registry คือทำการ hardening นั่นเอง อุดช่องโหว่ของเครื่อง null session แต่พอดีในห้องนี้เป็น Windows XP Service Pack 2 หมด การใช้ null session ของคุณเนี่ยนะครับ ไม่ได้ คือวิธีการ null session ก็คือไปแค่ไปท่องใน Microsoft Windows Network แล้วผมก็ลองเข้าไปเช็คในเครือข่าย นี่กลุ่มเครือข่าย เข้าไปดูในกลุ่มคอมพิวเตอร์นะ แล้วผมดับเบิลคลิกเข้าไปดู อย่างกรณีนี้เป็นไงครับสอบตก เพราะว่าผมสามารถยังไม่ตกเท่าไหร่ ดูแอดมินได้ แต่ติด password เข้าใจนะฮะไอ้นี่คือ enable null session วิธีการตรวจสอบก็ลองไล่ตรวจสอบทีละเครื่อง ก็หมายความว่าเครื่องบางเครื่องเนี่ยผมสามารถที่จะดูอะไรครับ user ได้ คือคุณกลับไปดู network ว่าเครื่องไหนที่มันเป็นตัวที่ทำให้เกิดช่องโหว่บ้าง แต่ตรงนี้ช่องโหว่นี้ไม่ร้ายแรง เป็นแค่ระดับ medium โชคดีครับพอดีที่นี่ไม่ได้ enable remote registry ถ้า enable remote registry ผมก็สามารถเห็นเลยครับ เนี่ยผมทำ enum ไปหา enum user นะฮะ คราวนี้มาดูถัดไป ปัญหาที่ 3 คือปัญหาซีเรียสมาก ซีเรียสแรกถึงมากที่สุดนะมากถึงมากที่สุด คือกฎหมายก็เลยออกห้ามทำ sniff เพราะเหตุผลปัญหานี้นั่นเอง คือโปรแกรมนี้สามารถที่จะใช้หลักการคุณจำ ARP ARPcast ที่ผมบอกผมใช้หลักการ ARP broadcast ได้นะฮะ ผมทำการคลิกเครื่องหมายบวก เขาบอกว่าพร้อมนะฮะ ไปที่ card network ฟังก์ชัน sniff เนี่ยจะต้อง enable card network ก่อน ไปไอคอนที่ 2 มันจะให้คุณเลือกการ์ดเหมือนโปรแกรม Wireshark อะฮะ เลือกการ์ด คุณเลือกการ์ดเสร็จปุ๊บ กดการ์ดมันเริ่ม sniff แล้ว มันเริ่ม enable การ sniff ซึ่งหลายคนก็เลยเริ่มทำแล้วก็ไปคลิกที่อะไรครับ เครื่องหมายบวก ในเครื่องหมายบวกเนี่ยจะมีการตรวจสอบ all network มันจะทำการใช้หลักการ ARP test แล้วก็คุณกดโอเค มันก็จะดูเครื่องที่อยู่ในอะไรครับ ในวงทั้งหมด โดยการ broadcast แล้วให้คุณ reply กลับ Firewall เอาไม่อยู่เพราะ personal firewall ไม่อยู่เพราะอะไรครับ เพราะพฤติกรรมการ ARP ยังไงก็ต้องอะไรครับ ต้องตอบกลับ เขาก็จะรู้ว่า ตอนนี้ผมมีสมาชิกอยู่ในวงผมเนี่ยเท่านี้นะเท่านี้ คือว่าใช้โปรแกรม sniff เนี่ยมันจะพบปัญหาอุปสรรคกับตัวที่เรียกว่าสวิตช์เพราะสวิตช์เนี่ยสมมตินะฮะทาง คุณชัยสิทธิ์ติดต่อกับคุณสุรชัยสองคนที่ติดต่อกันผมเป็นแฮกเกอร์ผมสามารถได้ยินไหมจากฟังก์ชันสวิตช์ผมไม่ได้ยินเพราะอะไรครับ เพราะสวิตช์มันจะทำการอะไรครับ บอก MAC address คุณติดต่อคุณ ผมเป็นคนละ MAC มันไม่ได้ยิน แต่ตัวนี้จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ชื่อว่า ARP Poison Routing คือจะเป็นเทคนิคถ้าเป็นภาษาทางการ Security เขาเรียก man in the middle ผมเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม ผมเป็นว่า woman in the middle ก็ได้นะเขาตั้งเป็นชื่อว่า man นะฮะเขาบอกว่าผู้ชายจะเร็วกว่าผู้หญิงจริงๆนะฮะเรื่องเร็วๆนี้นะ man in the middle นะฮะเพราะฉะนั้นหมายความว่าวิธีการก็คืออะไร ให้คุณคลิกที่แท็บด้านล่างแท็บที่ 2 เขาเรียกว่าการ poison สมมติเกิดผมอยากจะฟังว่าคุณสุรชัยออกเน็ต คุณสุรชัยคุยกับเราเตอร์ใช่ไหมแล้วผมเป็นอีก MAC หนึ่งเพราะผมอยู่คนละ port switch ผมไม่สามารถได้ยินคุณสุรชัยกับที่คุยผ่านออกเน็ตได้ ผมอยากจะฟัง ผมก็จะทำการอะไรครับทำการไปที่ ARP Poison Routing คือแท็บตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกที่แถบด้านบนขวา เพราะคุณต้องสร้างตารางของการ ARP Poison Routing เป็นการวางยาเจ้าคุณปู่ตามภาษาไทยก็คืออะไรครับ ท่านคุณปู่ไม่เคยเห็นลูกสาว เราแกล้งบอกว่าเราเป็นอะไรครับ เป็นเราเตอร์แฮกเกอร์บอกตัวผมอะเป็นเราเตอร์ เพื่อให้เหยื่อหลงตายใจว่าผมเป็นเราเตอร์ เวลาส่งมันจะส่งผ่านที่อะไรครับ ที่ผมก่อน แล้วผมค่อยส่งผ่านเราเตอร์ตัวจริงทีหลัง คือจะแอบดักฟังเขาเรียกการแทรกตัวเองไปฟังระหว่าง เส้นทางเขาเรียก man in the middle เราก็จะคลิกเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือก ผมรู้ว่าเราเตอร์คืออะไรครับ 10.8.21.254 ผมรู้จากตรงไหน ผมรู้จากการที่ผมรู้ยี่ห้อเมื่อกี้นี้ Alcatel เนี่ย ผมก็รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ เป็นเราเตอร์ Cisco เป็นเราเตอร์ ผมก็ไม่ต้องเดาผมไม่ต้องเห็นค่า config คุณ ผมก็พอจะเดาได้ หลังจากนั้นก็มาดักฟังใครสักคนหนึ่ง ช่วยบอก IP ใครจะเป็นเหยื่อหน่อย เจ้าคุณปู่นะครับ หลอกมา เจ้าคุณปู่ผมมาเป็นเราเตอร์ คุณ 214 ก็คิดว่าผมเป็นเราเตอร์ แต่การวางยานี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผมต้องคลิกเครื่องหมายเรเดียเนี่ยเครื่องหมายอันตรายเนี่ยนะ unblock เนี่ยผมอะไรครับ วาง poisoning ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น 214 ใครยกมือนิดหนึ่ง214 นะฮะ พอคุณวางยาเนี่ยผมสามารถจะทำเทคนิคเรียกว่า hijack ก็ได้ การทำเทคนิคดักฟังก็ได้ ทำเทคนิคได้สารพัดจะเทคนิคเลย เพราะคุณตกเป็นอะไรครับ เป็นคนที่ผม เป็นเป้าหมายเขาเรียกเป็น victim เป็นเหยื่อนะเป็นเหยื่อ ดังนั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดนะครับ มีใครสักคนหนึ่ง log on หรือ ใช้บริการใดๆก็แล้วแต่มันจะปรากฏอยู่ใน list เอาว่าตอนนี้เกิดคุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะถูกดักฟัง ซึ่งนี่กลุ่ม password คุณใช้ MySQL ก็ถูกดักฟังนะครับ คุณใช้ MySQL ถูกดักฟัง คราวนี้มีคนถามบอกว่า ถ้าเกิดคุณไปดักฟังพวก Hotmail ได้ไหมคำตอบก็คือได้ สมัยก่อน Hotmail เนี่ยเวลาถูกดักฟังเนี่ยมันส่งหลอกเหยื่อ แล้วก็ ถ้าเกิดเหยื่อใส่ password ก็จะสามารถดักฟัง คือมันสามารถดักฟังแม้กระทั่งว่าเป็นอะไรครับ ที่คุณเห็นฮะ มันสามารถทำ ARP poison ของ HTTPS ก็ได้ ทำ HTTPS ก็ได้นะฮะ พวก POP3 IMAP4 นี่ทำได้หมด นะครับ Generate Cert Form ก็ได้ คราวนี้มันก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ กรณีที่ password เข้ารหัส เช่น คุณ log on ใน Windows เนี่ยสมมติคุณ map ได้ใน Windows ถูกเข้ารหัส มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งเขาเรียกว่า cracking นะมาดูการ cracking นะฮะ ก็คือเราพบว่าจะมี user ที่ผมดักได้นะฮะ คือ 250 เนี่ย ดักจาก 237 คือใครครับ 237 คือใครก็ไม่รู้นะฮะ หรือว่ากรณีที่มีใครสักคนมา connect ที่เครื่องผม อ่ะ ลอง connect ที่เครื่องผมนะฮะ 25 ฟังก์ชันนี้จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า เราก็กดเมาส์ขวา send to cracker มันมี send to cracker ซึ่งเมื่อคุณเข้าไปที่ cracker password เนี้ยเป็น password ที่คุณจะใช้ brute force เพราะนั้นจงจำไว้เลยนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาให้คุณ set password ให้เกิน 8 ตัวอักษร เพราะผมจะสาธิตให้คุณดู ดูนะฮะ ผมกดเมาส์ขวา มันมีฟังก์ชัน ถ้าเกิดคุณเซตคำใน dictionary คือ password ตรงคำใน dictionary นะฮะ มันใช้เวลา brute force แป๊บเดียว ปุ๊บ มัน add dictionary เข้าไป แล้วก็ทำการอะไรครับ start เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้คำใน dictionary dictionary มีประมาณ 40,000 กว่าคำเอง มันก็ใช้เวลา brute force ไม่ถึงอะไรครับ ไม่ถึงนาที เรียบร้อย แต่ต้องเป็นคำตรงใน dictionary นะฮะ เข้าใจนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาถึงห้ามคุณ set password ตรงคำใน dictionary เป็นขาดพอดี password ในที่นี้คุณเห็นว่าผมใช้คำว่า p at w w 0 rd มันไม่ตรงคำใน dictionary เข้าใจไหมอย่างเช่นถ้าคุณใช้คำว่า password orange password ชื่อบุคคลชื่ออะไรต่างๆเงี้ยเสร็จหมด เพราะว่าฟังก์ชันนี้สามารถที่จะ add dictionary ที่เป็นชื่อบุคคลก็ได้ คือใน Google คุณ search เนี่ยมันจะมีคนที่ทำ dictionary สำหรับการ brute force อยู่ค่อนข้างเยอะ มีคนรวบรวมประมาณ 10 ล้านกว่า password ของคำต่างๆเนี่ย คือเวลาผม search ผม search คำว่า big dick ซึ่งไฟล์ประมาณ 30 กว่าเมกเก็บ password กว่า 10 กว่าล้านกว่า password แล้วก็ใช้หลักการนี้ในการบูตซึ่งใช้เวลาไม่ถึงวันก็สามารถ crack password ที่มีคำที่มีความหมาย เพราะนั้นห้ามใช้ ห้ามใช้นะ แล้วตอนนี้ผมกำลังจะแนะนำให้มีการทำคำที่คนไทยชอบใช้คำภาษาไทยแต่เป็นภาษาอังกฤษ จะเก็บ dictionary แบบนี้ คือเอาพจนานุกรมไทยเนี่ยมาตั้งแล้วก็แปลงเป็นอะไรครับ เป็นโค้ดภาษาอังกฤษแล้วก็มาลอง brute force ดู คือทำไมต้องทำแบบนี้เพราะแฮกเกอร์เขาทำกัน เรากำลังจะต้องให้ awareness ว่าเราจะต้องใช้อะไรครับคำทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไม่ตรงใน dictionary คือต้อง set password ที่ไม่ได้มีความหมายในตรง dictionary เพราะมันใช้วิธีนี้ไม่ถึงนาทีก็อะไรครับบูตได้ เป็นเพียงครั้งนี้บูตไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะ password เราไม่ตรงใน dictionary เข้าใจนะฮะ นี่คือความตระหนักที่คุณต้องกลับไปสื่อสารให้ user ทุกคนทราบว่าห้ามเซตคำที่อะไรครับ ที่ตรงใน dictionary นั่นเอง เพราะมันมีปัญหาเรื่องพวกนี้ คือเราไม่รู้หรอกครับว่ามีคนที่รู้ tool นี้อยู่กี่คน แต่ที่แน่ๆตอนนี้ 29 คนรู้แล้ว และ 29 คนนี้เป็นคนอันตราย ดังนั้นเราวิธีการป้องกันตัวคุณเองก็คือเขาต้อง set password แบบเข้มแข็ง password แบบเข้มแข็ง ตอนนี้ crack ไม่ได้ โอเคนะครับ นี่ไม่ได้ เขาบอกว่าใน crack dictionary ไม่ได้ไม่เป็นไร เขามีวิธี 2 วิธี 2 คือเทคนิคที่เรียก brute force การ brute force คืออะไร ผมต้องเลือกให้ตรงกับ session นะฮะ ตรงนี้เป็น NT Session Security ผมจะไล่อักขระ โดยที่เป็นตัวอักษร และความยาวประมาณอะไรครับ 6 ตัวอักษร คุณว่ามันใช้เวลา crack กี่นาที ลองทายนะครับ คุณเดาเนี่ยว่ากี่นาที ผมทำให้ดู ถ้าเกิดคุณเซตคำที่ไม่มีความหมายแต่แค่ 6 ตัวอักษรมันใช้เวลาในเครื่องนี้นะฮะ ไม่ถึง 10 นาที เพราะฉะนั้น password 6 ตัวอักษรสมควรใช้ไหม ไม่สมควรนะฮะ Highly recommend กลับไปที่หน่วยงาน password 6 ตัวอักษรไม่สมควรใช้ ถ้าเกิด 7 ตัวอักษร คุณว่ากี่นาที 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 7 ตัวอักษรก็ไม่สมควรใช้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้คุณต้องใช้ 8 ตัวอักษรขึ้นไป 8ตัวอักษรเนี่ยมันใช้เวลาต้อง3วันกว่าๆ หลายคนบอกก็ไม่ควรใช้อีกเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะใช้คำในนี้นะขอให้คุณใช้ผสมนะครับมีตัวเล็กตัวใหญ่และตัวเลข และ8ตัวอักษรมันใช้เวลาทั้งหมด11ปี ไม่อ่านแล้วกันเพราะตรงนี้เป็นเครื่องมืออันตราย ช่วงบ่ายเนี่ยเราจะพูดถึงการแก้ปัญหา จากการที่เราโดนนะครับโดนยำไปเมื่อสักครู่นี้ โอเคนะครับถ้างั้นเราเบรกกันก่อนตอนนี้เที่ยงพอดีนะฮะเดี๋ยวเบรกแค่นี้ก่อนนะครับและช่วงบ่ายจะพูดถึงการแก้ปัญหา